ฟุ้งกระจาย ไฮลักซ์รีโว กลับมาต่อกันเลยนะครับกับสัปดาห์ตัวแทน 12 จังหวัดคนบุรี ช่วงนี้เราถึงเวลาที่จะมารู้จักกับเหล่าเสียงสวรรค์ทั้ง 12 คนกันแล้วครับ ไปชมกันเลย
มาถึงคิวของผู้เข้าใช่ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง 12 ท่านนะคะ
น้องๆครับ
ว่าเขามาจากจังหวัดไหนเป็นใครกันบ้าง
ครับ ได้เลยครับ
เริ่มจากท่านแรกเลยค่ะพี่นุ้ยค่ะ
ครับท่านแรกของเรา
เสียงสวรรค์หนึ่งบรีสนักร้องเสียงจิ้งหรีดน้องบรีสอังสุมาค่ะ
เสียงสวรรค์สองเจนนักศึกษาสาวเสียงสวยคนเมืององ
เสียงสวรรค์สามน้ำฝนสาวผอมบางร่างน้อยรวยพลังเสียงค่ะ
เสียงสวรรค์สี่แบงค์เสียงหน้าหลงเหมือนโดนมนต์เสน่ห์
เสียงสวรรค์ห้าเรเรไลไม่เรรวนค่ะ
เสียงสวรรค์หกแม่สาวเสียงหวานน้ำตาเรียกแม่
เสียงสวรรค์เจ็ดเอ๋นักร้องเสียงเสน่ห์หมอขวัญเอ๋เทวา
เสียงสวรรค์แปดปริ้นหนุ่มเสียงดีเล่นดนตรีไพเราะ
เสียงสวรรค์9 1ไอ้ดำเสียงเด็ดเพชรน้ำหนึ่งพรทวี
เสียงสวรรค์10แอลสาวปราจีนเสียงทรงพลัง
เสียงสวรรค์11ก๊อฟหนุ่มเมืองชนเสียงสนซาบซ่า
และเสียงสวรรค์12ปาล์มหนุ่มเสียงดีหน้ามนคนสิงห์บุรี
และนี่นะคะคือน้องๆทั้ง 12 คนค่ะ ถ้าใครอยากจะให้น้องคนไหนหรือพี่คนไหนนะคะ
ครับ
ได้เป็นขวัญใจมหาชนแล้วก็
ครับ
ส่ง SMS มาได้ที่ 4747888 ค่ะ ทุกคะแนนโหวตของคุณนะคะ ทุกเสียงของคุณเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับรางวัลจากทางรายการของเราทั้งหมด 10 รางวัลด้วยกันค่ะ
ครับ
และกติกาของเรายังคงเหมือนเดิมนะคะ เราจะทำการแรนดอมแค่คนแรกเท่านั้นขึ้นมาร้องเพลงถ้าถูกใจกรรมการนะคะ ไม่โดนกดปุ่มหยุดร้องเลยก็จะได้เป็นว่าที่ขวัญใจมหาชนค่ะ แล้วก็ได้นั่งบัลลังก์ตัวนุนด้วย
ครับ
แต่ว่าถ้าร้องไปไม่ถูกใจกรรมการแล้วก็โดนกดปุ่ม 1 2 3 เมื่อไหร่ แบบนี้เลยพี่นุ้ยจ๋าตกรอบทันทีนะคะ แล้วก็จะแรนดอมขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
แต่ว่าถ้าคนที่นั่งบัลลังก์แล้วเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ว่าใครจะขึ้นมาร้องเป็นคนต่อไป
ครับ ครับผม
เอาละค่ะเพื่อเป็นการเสียเวลางั้นเราไปดูเลยดีกว่าว่าคนแรกจะเป็นใครค่ะ
เชิญครับ
พี่เอ๋ค่ะ
สวัสดีครับผมนายชาญวุฒิ ลำยะรังสีครับชื่อเล่นชื่อเอครับเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์ครับประกอบอาชีพทำขวัญนาคครับ ผมหมอขวัญเอเทวาจากสุพรรณบุรีสู้ตายครับ ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวตามผมไปดูที่บ้านนะครับในการซ้อมร้องเพลงแล้วก็ซ้อมทำขวัญนาคนะครับว่าการทำงานของผมในแต่ละวันเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับตามไปดูกันครับ หมอจะต้องสอนนาคก่อนในการทำขวัญนาคนะครับก่อนที่นาคจะบรรพชาอุปสมบทเพราะว่าเราจะต้องสอนนาคเนี่ยให้ไปสู่พระพุทธศาสนาในทางของพระปรินิพพานนะครับเดี๋ยวมาฟัง แหล่สอนนาคกันนะครับจะกล่าวเป็น กลอนสอนพ่อนาคบวชแล้วเรียนหลัก ยึดแนวทางยึดหลัก วันนี้เลือกเพลงนางลอยนางลืมครับเหตุผลที่ใช้เพลงนี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นลูกทุ่งจ๋าส่วนตัวแล้วชื่นชอบเพลงนี้มากครับผมเกิดเป็นคนจนต้องทนเหงา ใจ อย่างนี้ รักเพียงข้ามปีก็มีอารมณ์สลาย วันนี้ก็ขอกำลังใจให้กับผมหมอขวัญเอเทวาจากอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีสู้ไม่สู้
สวัสดีครับคุณเอ๋ สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ พี่เอ๋ค่ะ พี่เอ๋มาจากบุรีไหนคะ
มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรี
ครับผม
แล้วพี่เอ๋เป็นหมอขวัญด้วย
ใช่ครับ
เป็นหมอทำขวัญ
หมอทำขวัญครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับอำเภอดอนเจดีย์
เหรอคะ เราเริ่มต้นชีวิตไป
ทำขวัญยังไง
ทำขวัญไปเป็นหมอขวัญได้ไง
ครับผมก็ที่ครอบครัวที่บ้านนะครับก็คุณยายมีลูก6คนนะครับคุณแม่เป็นคนเล็ก นะครับก็มีลุงนะครับคนที่2เนี่ยเป็นอาจารย์ศักยันต์นะครับของสุพรรณบุรีแล้วก็ลุงคนที่4ก็เล่นลิเกอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็คุณป้าคนที่5นะครับก็เล่นเพลงอีแซวด้วยทำขวัญนาคด้วยอยู่กับศิลปินแห่งชาติคือคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันนะครับตอนเด็กๆก็ไม่มีคนเลี้ยงก็อยู่หลังโรงลิเกบ้างเอาไปทำขวัญนาคบ้างครับ
ครับ อ๋อซึมซับมา
โตขึ้นมาก็ <laughs> ประกอบอาชีพตามไปครับ
ตอนนี้คุณเอ๋ทำขวัญนาคอยู่กับใครครับ
ตอนนี้เป็นทีมงานของผมเองครับ
อ๋อ
ครับผม
ทำเองแล้ว
ทำเองครับ
ก็เรียกว่าซึม
กี่ปีฮะทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ทำมาทั้งหมด5ปีแล้วครับ ก็ในจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะรู้จักครับเพราะว่าตอนนี้
ถือว่าใหม่ถือว่าใหม่
โซเชียลเน็ตเวิร์กจะถึงกันนะฮะ
มันเร็วมันเร็ว
มันจะเร็วครับแล้ว
ภูมิใจอะไรที่ในจังหวัดของเราครับที่เราอยู่ครับสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนี่เป็นดินแดนที่มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
กับ
ภูมิใจมากเลยแล้วก็มีศิลปินมากมายนะครับ
ศิลปะอะไรที่ดังที่สุดครับที่สุพรรณบุรีฮะ
ศิลปะอะไรที่ดังที่สุดนะครับ
อย่าบอกว่าศิลปะอาชานะครับ
ครับผม ก็บุคคลสำคัญก็จะมีท่านบรรหารศิลปะอาชานะครับ
คุณหญิงแจ่มใส
ซึ่งเป็นนายกคนที่ 21 แล้วก็มีศิลปินมากมายว่าจะเป็นคุณสุรพลสมบัติเจริญนะครับแล้วก็พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณที่เป็น
พ่อเพลงแม่เพลงอยู่ที่นั่นทั้งหมด
ครับผมศิลปินแห่งชาติด้วย
อ๋อ
ครับ
อ๋ออยู่ครบ
21 มิถุนามีความสำคัญอะไรกับสุพรรณบุรีครับ
มีไหมครับ
เป็นวันที่คุณพ่อไวยพจน์บวชครับ
โอ
โอ้รู้จริงเนี่ย
้ รู้ได้ไงนะเพลงเขาก็ร้องกันทุกวัน เรียกว่าโอ้โหนี่เป็นหมอทำขวัญที่อายุน้อยนะน้องแพท
30 เอง
30 เองนี่เป็นหมอทำขวัญแล้ว
มาทำมา5 ปีแล้ว
โอ้โห
งั้นถามถึงคำขวัญประจำจังหวัดสุพรรณบุรีได้ไหมคะ
ครับ
ได้ครับ
อะไรเอ่ย
เมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อเรื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟังครับ
อืม รู้นี่มีความหมายทั้งหมดเลยนะแต่ละอันแต่ละอันอะไรนะอันแรกอะไรนะ
ใช่
อันแรกเมืองยุทธหัตถีครับ
ชนช้างไง
ที่ดอนเจดีย์บ้านผมครับ
อันที่สอง
อันที่สองก็คือเรื่องลือพระเครื่อง
พระเครื่องขุนแผน
ครับผม
แผน
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปหาอ่านเองโอเคขอบใจมาก เดี๋ยวมันจะยาว
แต่พูดถึงสุพรรณบุรีเป็นน่าภาคภูมิใจที่อย่างน้อยก็มีนายกท่านหนึ่งแหละท่านบรรหาร
ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
เป็นนายกที่ไม่เคยก้มหัวให้ใคร
ทำไมฮะ
อ้าวเวลาไปต่างประเทศจับมือเงี้ยท่านบรรหารจะมองงี้ตลอดเลยครับ
เฮ้ยอันนี้พวกเราไม่เกี่ยวนะ
ใช่ครับไม่เกี่ยวนะครับพี่ยิ่งยงคนเดียวเลยอะครับหลบแป๊บ
ขอโทษท่านครับ
หรอ
ไม่จะพูดถึงสุพรรณบุรีอ่ะผมชอบอยู่อย่างคือความเจริญถึง
ครับ
เหลือแต่หัวคะนาอย่างเดียวที่ไม่ได้ลาดยางมะตอยจริงๆนะก็
นอกนั้นถนนคอนกรีตหมด
เอาผมจะ
จริง
ไปชัยนาทนะกลางคืนเนี่ยเหมือนก็วิ่งอยู่ในแบบอยู่เหมือนกับวันอะ
วิ่งเหมือนบนทางด่วนน่ะ
ไฟตลอดสายเลยอ่ะ
โอ้
พอสุดปุ๊บเข้าเขตชัยนาทปุ๊บไฟดับมืดตึ๊บเลย
โอ้โห
แล้วถ้าจะไปสุพรรณบุรีพี่หนุ่ยต้องไปเที่ยวที่ไหน
อ่ะเข้าสุด ครับจ้า แนะนำหน่อยครับ
ครับผมถ้าเกิดจะไปที่สุพรรณบุรีนะครับก็อันนี้คุณแพทคงจะชอบนะครับเพราะว่าถ้าตื่นเช้ามาเนี่ยบรรยากาศจะดีมากเลยนะครับ
อะไรครับ
ที่ไหนคะ
เป็นเขื่อนดินครับอันดับ2ของประเทศที่
เขื่อน
อำเภอด่านช้างครับเขื่อนกระเสียวครับ
กะเสียวครับน้องแพท
ครับผมบรรยากาศตอนเช้า
สัมภาวาวาบเลย ขนลุกทั้งตัวสมองพุ่งพล่านไปหมด
ได้ยินคำนี้แล้วโอ้โห
ไปที่
เขื่อนกระเสียวครับ
แต่แค่กะเฉยๆนะ
อ้าว
ยังไม่เสียว
ครับผม
แล้วมีที่ไหนครับ
ก็มีที่
เขื่อนดินเขื่อนกระเสียว
เยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ที่มีมังกรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มังกรสวรรค์
มังกรสวรรค์
ลูกหลานพันมังกร
ใช่ครับแล้วก็หอดูดาวบรรหาร
อ๋อมีอันนี้ด้วยฮะ
ครับอันนี้ดัง
อะไรฮะ
มีพลุด้วย
ผู้
โอ้
โอ้โหอย่าพูดถึงผู้ครับหนวดมังกรเพิ่งต่อเสร็จนะฮะ คราวที่แล้วหนวดหายไปได้3 เส้น
ทำไมอ่ะ
ก็ระเบิดไงไม่ได้ยินข่าวเหรอ จุดพลุกันเอานี้มีใครมาเชียร์เราบ้างครับ
วันนี้มีเพื่อนผมครับเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้เพื่อนผมก็เริ่มจะดังแล้วครับในสุพรรณบุรี
เขาเป็นใครอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สุพรรณ FC เตะทีหนึ่งเขานี่ก็เหมือนกับดาราเลย
อ๋อ
นำเชียร์เหรอ
มีทีวีถ่าย
อ๋อใช่ฟุตบอลกำลังดีกำลังแรงเลยสุพรรณบุรีเนี่ยโอ้โหตอนนี้
ครับผม
แล้วเขาเป็นใครอะครับเขาเป็นคนนำเชียร์เหรอ
กัปตันอเมริกันน่ะ
กัปตันอเมริกันครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ร้องเพลงได้ด้วยนะครับ ร้องเพลงได้ด้วย
แล้วทำไมต้องแต่งตัวเป็นกัปตันอเมริกันน่ะ
อ๋อชอบครับ
ชอบเหรอ
ผมว่าไปบนเวทีเลยดีกว่า
มีหลายชุดครับ
มีอะไรบ้างครับ
แบทแมนครับไอรอนแมนครับกัปตันครับ
หรอ
ครับผม
แล้วเวลาแต่งตัวกัปตันมีใครกรี๊ดไหม
เยอะแยะครับ
เขากรี๊ดเพราะอะไร
กลัวครับ
กรีดชอบสิ
ก็กรี๊ด
เห็นบอกว่าเป็นคนนำเชียร์ด้วยเหรอ
ครับผม
เห็นบอกว่าเสียงคล้ายๆเจมส์เลยเหรอพี่เจมส์เรืองศักดิ์เหรอไหนโชว์สักเพลงนี่พี่เวสป้าเขาแต่งให้เป็นเพลง
ใช่ครับ เสียงอาจจะแหบไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่านอนน้อยครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่กัปตัน
สักนิดนะครับ
อ้าว
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเอาเท่านี้แล้วกันครับ เสียงแหบขออภัยด้วยครับ ขออภัยด้วยครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ
กัปตันหลอดเสียงใหญ่มาก
หนักโล่ไงหนักโล่
หนัก
หลอดเสียงใหญ่มากเลย
หลอดเสียงตรงไหนคะ
ข้างล่างครับ
เฮ้ย ยืนก่อนกัปตัน
กัปตันยืนก่อน
อย่าเอาโล่ปิดเปิดโล่ดิป๊าบ
หลอดเสียงอะไรทำไมอยู่ต่ำจัง
ไม่อยากเชื่อเป็นคนสุพรรณผมนึกว่าคนหนองมนนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาข้าวหลามพกข้าวหลามมาด้วย
กลัวอดครับ พกมากินด้วยครับ
แล้วเขาก็แต่งตัวอย่างนี้มาเชียร์แล้วก็เวลามีบอลเขาก็แต่งตัวอย่างนี้ตลอดเลย
ก็คือเปลี่ยนเป็นหลายๆชุดนะครับบางทีก็เป็น
อย่างที่บอกมีแบทแมนมีทุกอย่างเลยมี
ใช่
ดี
กัปตันอเมริกา
สร้างสีสันไงสร้างสีสันดีแล้วครับดีแล้ว
หล่อดีแล้วใช่ไหมคะสติเขาก็ดีแล้วใช่ไหมคะ
คือถ้าไม่มีคนทำอย่างนี้ก็มันไม่มีสีสันไง
ก็จริงก็จริงน่ารักดีเดี๋ยวงั้นให้เชียร์หน่อยได้ไหมให้เชียร์พี่เขาหน่อย
เพราะฉะนั้นเป็นคนนำเชียร์ก็ต้องมีสีสันแบบ
ได้ครับ เอ๋สู้ๆ
โอ้โหเสียงเข้มแข็ง
โอเคนะ ที่มาวันนี้ไม่ต้องการอะไรครับแค่จะบอกว่าสุพรรณร้อนมากอ่ะ ครับผมเท่านี้ครับ
แบบอยากอวยพรเพื่อนแบบภาษาสุพรรณแบบเนิบๆชอบ
เอ๋สู้ๆไว้
แค่เนี้ย
ครับผม
อ่ะ
พอแล้วดูชุดเขาก็
เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆนะครับ
ดูจากชุดพอแล้ว
คุ้มแล้ว
ดูสิแต่งชุดขนาดนี้มาเชียร์คนดีๆที่ไหนก็ทำกันล่ะ
คนกล้าเท่านั้น
ต้องเป็นคนกล้าเท่านั้น
ครับ
เห็นแล้วอยากจะไปตั้งโชว์ที่บ้าน
<laughs> อันนี้เหรอ
ให้เด็กแว้นปาก้อนหินเล่น
โอ้โห
เอาโลกกัน
มันก็เอาโล่บังนะสิ
ชอบจังเลยอ่ะ
ครับ
พี่เอ๋ค่ะแล้ววันนี้พี่เอ๋เนี่ยเอาเพลงอะไรมาร้องคะ
ครับผม เอาเพลงของคุณสันติดวงสว่างมาครับนางลอยนางลืม
ครับ
นางลอยนางลืมพร้อมไหมคะพี่เอ๋
ครับผม พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้พี่เอ๋หน่อยค่ะ
เชิญครับ
ถึงเวลาแล้วครับ ที่เสียงสวรรค์คนแรกจะต้องโชว์ความสามารถ แต่เอาไว้ช่วงหน้าคอยกลับมาฟังกันแบบเต็มๆ แล้วจะได้ลุ้นกันต่อไปเลยว่า จะได้นั่งบัลลังก์เลยไหม ห้ามพลาดครับ ไม่กับ